สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะยั่วๆนะจ๊ะ แซ่บๆค่ะรสอลังการวางเวอร์เลยจ้าทุกคน ยั่วๆยั่วๆยั่วๆใครอยากกินมาเลยนะจ๊ะแซ่บๆแซ่บๆทำเองกับมือเลยนะคะ ใส่ปลาร้านัวๆเห็ดเผาะเลิศๆแกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า มื้อเที่ยง จุกจุกค่ะ ยั่วๆจ้ายั่วๆยั่วๆเมนูมื้อเที่ยงยั่วๆอ่ะใครอยากกินนะคะ เชิญค่ะ สูตรสูตรผู้ชายรักผู้ชายหลง กินแล้วติดใจ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะยั่วๆจ้าอ่ะคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอรับประทานก่อนจ้า